สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นวันสบายๆของตาป้อนะ ก็เลยแบบใส่เสื้อสบายๆอะไรจะนอนอะไรเงี้ยแบบตื่นมาแล้วหิวอ่ะก็เลยคิดจะอยากจะทำนะคะย่างปีกไก่ค่ะ ก็ไม่ยาก ย่างปีกไก่ ฉันก็จะใส่เข้าไปเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงดอก อันนี้ไม่ใช่น้ำตาลปึกเด้ออันนี้เป็นรสดีมันอยู่นานแล้วมันแข็ง นี่ใส่เข้าไป ซอสฝาเขียวนิดนึงค่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้แต่รับประกันได้ว่ามันน่าจะเค็มหน่อยนะ ดูแต่ตัวแนวเค็มใส่เข้าไป แล้วก็ นิดหน่อยนะคะ เรียบร้อย แล้วก็คนเลคนเล ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวเอาแนวย่างก่อน ปุ๊บนี่แนวย่างของเรา ฟับนี่เป็นไง โอ้โหเข้มข้นเลยล่ะฉันบอกแกเลย เอานะ ระหว่างเราย่างต่อไปเราก็จะแบบตำพริกค่ะ จะใส่พริกเข้าไปกระเทียมค่ะ แต่ใครอยากกินจิ้มก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แนะนำกินกับข้าวนะเด็ดผมบอกเลย กินกับข้าวนี่พี่น้องเอ้ยอย่างแซ่บ บางทีตื่นมาไม่รู้แนวกินอะไรนะพี่น้อง ตื่นมาสั่งแต่กะเพรากินสั่งแต่แนวนั่นกินแนวนี้กินนะมันก็เบื่อใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนี้ฉันลากกินแล้วข้าวกล่อง เวลาฉันสั่งฉันก็ให้เขาใส่ถุง แล้วก็กินในถุงเพราะว่าฉันเบื่อข้าวกล่องฉันกินข้าวถุงดีกว่า นี่เราก็จะตำพริกไปเรื่อยๆนี่นะ การที่ หมักไก่เนี่ย มันไม่ต้องใช้เวลานานหรอกพี่น้องเพราะว่าส่วนผสมมันคลุกเข้าเข้าง่ายเพราะเนื้อไก่มันดูดซึมง่าย ความคิดฉันนะ แล้วเราก็ย่างเข้าไปค่ะ ย่างเข้าไปเลยค่ะ กินกับแกล้มก็ได้นะอะไรก็ได้อะไรเงี้ย สบายสบาย ย่างเข้าไป ปึ๊บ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  สอนต่อนไหม ก็ชิวๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เอง โอเค แล้วก็มันมีหอยอยู่ หอยที่กินเหลืออะไรเงี้ย ฉันก็จะเอามาย่าง แต่ตอนนี้ย่างไม่ได้ เตาเต็ม จะนั่งรอเพลินๆ แล้วก็จะตำน้ำพริกไปเรื่อยๆนะ เผื่อพี่น้องท่านใดอยากกินแบบน้ำจิ้มแบบแนวซีฟู้ดนะพี่น้อง ไปทำให้มันยุ่งยากไม่ได้หรอกทำให้มันแบบกินง่ายสบายในบ้านเองมีอะไรทำก็ กินไป ใส่ผงชูรสค่ะ ผงนัวผงนัว เฮ้ยฉันยังจะไม่ใส่น้ำปลาก่อนฉันจะใส่ที่หลังเพราะว่าฉันจะต้องตำเดี๋ยวจะเข้าตาฉันนะคะ ว้ายหาเอ้ยว่าไม่เป็นไรดอกครับบ้านนี่ติดหวาน เสร็จแล้วแล้วก็คลุกเคล้าตำเข้าไป ให้น้ำตาลเนี่ยมันไปเข้ากับพริกจะได้กินพริกได้แบบอร่อยอร่อย พอเสร็จแล้วเราก็ได้มะนาวมาเราก็จะเห็นมะนาว ก็มีคลิปหลายๆคลิปที่บอกว่ามีดตะป้อไม่คมเลยนะ ตะป้อก็ไปหามีดมาแล้วตานี่เชิงเข้าท่า มีดหัวตัด เมียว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  แมวก็ไหนร่อง ก็จะใส่ไปสัก เฮ้ย เฮ้ยแม่นมาก ใช่ไหมพลอย ทันไหม
<laughs> ในกล้องไม่เห็น
โอ้โหเข้าไปในกล่องนี่เลยคว้างไปทางนี้กระเด็นชิงเข้ากล่องเลย
<chuckles>
แม่อัศจรรย์นี่ฉันนี่แม่นเกิน มะนาวก็ได้มาจากรถ ว่าจะปลูกมะนาวก็ปลูกไม่ขึ้นสักทีเว้ยสงสัยเขาเรียกว่าคนมือหนัก คนไหนที่ปลูกมะนาวไม่ค่อยขึ้น มะนาวหอมนะมะนาวหอมนะคะ ฉันขอเร่งไฟหน่อยนะ ขอเร่งไฟหน่อยนะคะ โอเค ใส่มะนาวเข้าไปน้ำจิ้ม หวานเปรี้ยวเลยแหละหวานเปรี้ยวเค็มเลยน่ะน้ำจิ้มตะป้อปกติคนอื่นเวลาใส่ยำอะไรเขาก็จะใส่อะไรนะ อะไรดองๆอ่ะพลอยอะไรเขาเรียกว่าแนวอะไร
กระเทียมดอง
กระเทียมดอง แต่กับผมทั้งบ้านเลยไม่ค่อยชอบใส่กระเทียมดอง จะใส่น้ำตาลกับไอ้มะนาวเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกัน รสชาติมันก็จะจัดจ้านเลยนะ ในสูตรของเรา เราก็ใส่น้ำปลาเข้าไป ถ้าบ้านไหนครอบครัวเยอะแต่ก่อนฉันอยู่กัน 5-6 คนพี่น้องแม่ฉันคลอดลูกหลาย ตอนนี้ก็จะทำอะไรก็น้ำจะเยอะหน่อย อันนี้ที่ทำอยู่ทำเสร็จปุ๊บนะพี่น้องรู้อะไรไหม แม่ฉันจะต้องเอาไปใส่น้ำอุ่นน้ำร้อนอีกเพื่อเพิ่มปริมาณว้าวเสียงอะไรวะ เพิ่มปริมาณเดี๋ยวฉันชิมก่อนนะ โอ้โหดีมากเลย บอกเลย ถ้ามีหัวหมูนะบอกเลยเป็นเรื่อง เอาเฮ้ยต้น ชิบหายแล้วกู แม่ เอาตะเงินเดี๋ยวหาถ้วยน้ำจิ้มก่อน อิงขอถ้วยน้ำจิ้มดึง จะให้ผู้ชมดู ถ้วยน้ำจิ้มไม่มีเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอถ้วยน้ำจิ้มก่อนนะคะ แล้วก็ แนวหนีบไปอยู่ไหนแนวหนีบเมื่อกี้นี่ อิงเอาแนวหนีบไปแห่ป้อไปไหน โอ้เจอแล้ว โอ้มีความเหลืองนะคะ เอาละ เอาละ ใช้เวลาหน่อยนิดนึงแบบสบายๆคนไหนมีอะไรก็ดื่มจิบไปเรื่อยๆไป เห็นไหม น่ากินนะ กินกับข้าวก็ได้กินกับแกล้มก็ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ละป้อกินกับข้าว เวลาตาป้อไปทำงานถึงจะกินเวลาอยู่บ้านไม่กินดอก ดื่ม ก็นั่งรอคอยไปเรื่อยๆระหว่างคอยไปก็อย่าลืมติดตามผลงานตาป้อเด้อเล่นตรงไหนไกลตรงไหนก็ไปดูฉันตรงนั้นแหละ ฉันก็จะเล่นอยู่โซนโคราชแหละพี่น้องฉันไม่ไปเล่นไกลไกลมากก็ ลำบากลำบน รถลานี่ดูน้ำจิ้มฉัน พริกไม่ละเอียดดอก อุ้ยแต่บอกเลยว่าแซ่บเวอร์ อ๋อ เสร็จแล้วน้ำพริกนี่เดี๋ยวรอก่อนนะรอปีกไก่มานะ จบตรงนั้นจบ เกี่ยวไฟก่อน
มันได้กี่นาที น่าไปตัดผมเนาะ
อันนี้พักกล้องอยู่ใช่ไหม
อย่าเพิ่ง
ไม่ไม่เขาได้
โอ้ยปากเป่า
ไม่ไหวไม่ไหว
แหมเหมือนจะตัวไปเลย
ว้ายเฮีย
โยนมันหนีมาให้บอสนะพี่โต
ได้อยู่เนาะ ไม่อยู่ เดี๋ยวโดนขี้เถ้าเฮ้ยหนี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 เอาหนีเลย
โอเค
เดี๋ยวแล้ว
โอ้ จับแล้ว
ผ้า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  จับเลย จับปั๊บ
โอ้โอ้โอ้น้องพี่
เออ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนี่
ทำไมมันแรงเกิน
เอาไป
เพราะลมบ่ ลมมันแรงเกิน
แม่งนึกจะแรงก็แรง
เนี่ยถ้าใครอยากจะเป็นมันก็จะเป็นไอ้อ้วน
เออ ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน จัดแรงเลย
ไก่ย่างหาดทราย ปลาไหม้ตึ๊บเลย
นอน กลัวแล้วตัว สกัดมึง
เอาแล้วครับผม ได้กินดีไหมเนี่ยเอาไปมาอีกแล้ว โอ้ย
ไม่ทันบอกนะ
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยน้องมันไหม้แล้ว
ได้หรือเปล่าพี่
ครับ ผ้าไหมนะร้อนนะ
โอเคพี่
สุกแล้วนะเดี๋ยวรอให้มันแบบออกเหลืองๆหน่อย
ของแท้
เฮ้ยดิ เดี๋ยวมันไป
นี่พี่น้องคอยดูเอาเถอะ เดี๋ยวผมกินแบบจิ้มแนวจิ้มให้แกดูด้วยแหละ
เลยปะ น้ำแข็งที่ไหน มา
อ๋อ
มันมาอีกแล้ว ชิ้นนี้จะไหม้นะครับ ว่า ไหม้เลยแหละ มาเดี๋ยวดูว่าเถอะ นี่ แล้วผมจะลองชิ้นนี้ก่อนเลย ดูแล้วว่ามันสุกแล้ว จิ้มพร้อม พร้อม เฮ้ยไอ้บัวขาวมึงอย่าพึ่งดิไป อร่อย ดีเลย อยู่ในน้ำจิ้มเลยมึง ฐานร้อน โอเคครับผมฝากเอาไว้ด้วยครับผมย่างแบบชิวๆนะพี่น้องย่างปีกย่างอะไรแกมีอะไรย่างแกก็เอามา อย่างฉันเหลือหอยอยู่หน่อยนึงฉันก็ว่าจะย่าง พูดแล้วก็ย่างเลย ก็ย่างหอยไปของฉันเล่นๆหัวๆไปพี่น้องโอเคอย่าลืมกดติดตามฉันด้วยเด้อบ๊ายบาย